สวัสดีครับ ในมะริดนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ มัน แทงดอกออกมาแล้วฮะมีดอกแล้วนะฮะ โอ้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับ ต้นนี้ ตอนปลูกอายุต้นพันธุ์นะฮะซื้อมาสูงประมาณเมตรหนึ่งอ่ะคนขายบอกว่า อายุประมาณ1 ปี 8 เดือนนะครับ ผมปลูกช่วง มีนาเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับ สรุปแล้วต้นนี้ก็น่าจะใกล้เคียง ไม่เกิน5 ปีครับ อยู่กับผม3 ปีลงดิน3 ปีแล้วก็ต้นพันธุ์ ไม่เกิน2 ปีนะครับ มีดอกแล้วครับโอ้ถือว่าเร็วมากมากๆเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ